ค่ะวันนี้นะคะ พวกเรานะคะก็จะมานำเสนอนะคะในหัวข้อธนาคารกลางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ธนาคารกลางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจทางการเงิน ธนาคาร เศรษฐศาสตร์ รวมถึงความสนใจของธนาคารสมาชิกค่ะ แล้วก็ยังกระตุ้นและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกลุ่มธนาคารค่ะ ปัจจุบันนะคะมีสมาชิกทั้งหมด 19 ประเทศค่ะ ประกอบด้วยบรูไน กัมพูชา ฟิจิ อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ มาเลเซีย มองโกเลีย เมียนมา เนปาล ปาปัวนิวกินี ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ศรีลังกา ไต้หวัน ไทย เวียดนาม อินเดีย จีน และลาวค่ะ ในด้านผลกระทบของความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับประเทศไทยนะคะ มีดังนี้ค่ะ
1. ด้านความผันผวนของอัตราการแลกเปลี่ยนและเงินทุนเคลื่อนย้าย โดยผู้กำหนดนโยบายนะคะ ควรจะได้การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางในการป้องกัน และรองรับผลกระทบจากความเสี่ยงเหล่านี้ 2. ด้านความเสี่ยงจากกระแสโลกาภิวัตน์ โดยความเสี่ยงจากกระแสโลกาภิวัตน์นะคะ เกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของการเชื่อมโยงของตลาดการเงินที่สูงขึ้น ผลที่อาจจะเกิดจากการปรับตัวอย่างฉับพลันของภาวะความไม่สมดุลเศรษฐกิจ การไหลออกของการลงทุนในการตลาดเกิดใหม่ การปรับตัวของธุรกรรมการเงินที่เกิดจากการเก็งกำไรในส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยระหว่างประเทศค่ะ
3นะครับด้านการบริหารความเสี่ยงนะครับ ควรเพิ่มความแข็งแกร่งทางด้านเศรษฐกิจและการเงินนะครับ โดยร่วมกันสอดส่องดูแลเศรษฐกิจนะครับ และควรมีการผสมผสานแนวนโยบายการเงินและมาตรการการกำกับดูแลนะครับ เพื่อสามารถ <coughs> รองรับความผันผวนของภาวะเศรษฐกิจและการเงิน และผลกระทบจาก <coughs> ความผันผวนของอัตราการแลกเปลี่ยนและเงินทุนเคลื่อนย้ายระหว่างประเทศนะครับ 4 นะครับ ด้านความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ชะลอตัวลงนะครับ แนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะครับ จะยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา <laughs> ที่ชะลอตัวลงนะครับ เกิดจากการหดตัวในภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ อีกทั้งยังมีแรงกดดันอัตราเงินเฟ้อจากด้านอุปทานและราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะและตลาดการเงิน <laughs> ที่มีความผันผวนเพิ่มขึ้นนะและนี่ก็ครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาชะลอตัวลงครับ
ค่ะ กลุ่มพวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ